I need you girl 왜 혼자 사랑하고 혼자서만 이별해. I need you girl 왜 다칠 거라면서.
โหการ์ดเต็มแล้วอ่ะทำยังไงดีอ่ะอ่าวันนี้มาถูกคลิปแล้วครับผม안녕하세요 พี เอส Pittawat 입니다สวัสดีครับผมว่าผม พี เอส Pittawat กับเกม Superstar SMTOWN นั่นเองนะครับผมก็ เล่นไปสักพักนะเกิดปัญหาการ์ดเต็มขึ้นนะครับผมก็ การ์ดนะครับสังเกตดูสิเห็นไหมอย่างเช่น Overdose Lane นะครับมีซ้ำกันทั้งสามใบอะไรแบบนี้นะ การ์ดเต็มแล้วจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมีผลอะไรนะฮะก็อย่างแรกเลยฮะก็คือมีผลต่อการเล่นเพลงแล้วก็การ์ดไม่ได้นะเพราะว่าที่เก็บมันเต็มเนาะมันก็เลยจะส่งเป็นรูปข้อความแทนนะครับผมโดยเราต้องไปกำจัดการ์ดทิ้งเอากดผิดอันนะอันนี้ไง ต้องกำจัดการ์ดทิ้งนะครับผมวิธีง่ายๆนะก็ มันมีอยู่ สองแบบนะฮะในการจะให้การ์ดหายไปนะครับอย่างแรกคือการกดรูปถังขยะนะครับที่อยู่ประมาณตรงกลางเนาะเออก็กดอันนี้ก็จะลบไปเลยนะครับแต่ว่า ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการอัปเกรดการ์ดนั่นเองโอ้โหฟังดูน่าตื่นเต้นนะครับผมก็ ผมเรื่องการอัปเกรดอัปเกรดการ์ดนะครับผมก็ ง่ายๆนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรื่องอัปเกรดกันนะครับเราจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น ข้อคิด trick เล็กๆน้อยๆไว้นะครับว่าเอออยาก ปั้นอะไรแบบปั้นการ์ดให้เก่งอะไรแบบนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่ควรที่จะคิดนะครับผมเดี๋ยว กดผิดปุ่มนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคกดอันที่สองอืม ก็อันนี้นะครับเป็นไอ้นั้นอะที่ธีมที่ผมบอกนะครับผมโอเคอย่างเช่นอ่ะเราเลือก Graduation นะฮะดูว่าการ์ดเป็นยังไงเนาะ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับเราควรที่จะเลือก ธีมสักธีมหนึ่งนะฮะที่เราต้องการที่จะปั้นให้มันเก่งแข็งแบบแข็งแกร่งไปเลยนะฮะก็ ตอนนี้ยกตัวอย่างนะครับเป็น Graduation เนาะสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องธีมอะไรแบบนี้นะฮะก็ลองดูแล้วกันว่าตอนนี้การ์ด ธีมไหนมีจำนวนแบบคนมากที่สุดนะครับก็ตอนนี้ของผมเป็น Mister Mister ใช่ไหมฮะก็มีการ์ดเอสเทยอนด้วยก็คือเออคนแรกเลยฮะเออบางคนไม่รู้จักเนาะก็เลือกอันที่มีจำนวนการ์ดมากที่สุดนะครับแบบยังไงอะ คนแบบได้มาแล้วอะเยอะอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าทุกคนซีเรียสเรื่องการ์ดแบบโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากได้ปาร์ตี้จังเลยนะครับ ก็เออเลือกเป็นธีมปาร์ตี้เนาะแต่ว่าอาจจะยากสักนิดนะครับ เพราะว่าต้องคอยสะสมการ์ดให้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะฮะมันจะ คิดว่าปวดหัวกันนิดนึงนะสำหรับติ่งอย่าง <laughs> ติ่งสักวงอะไรแบบเนี้ยที่ต้องมาเลือกเนาะว่าเออจะเอา เอาธีมอะไรแบบเนี้ยเออซึ่งเกม SMTOWN นะฮะก็มีข้อดีอย่างหนึ่งเนาะสำหรับอะไรที่เป็นศิลปินเดี่ยวหรือว่าอะไรแบบบางวงอะไรแบบนี้นะฮะมันจะมีแค่ธีมเดียวนะครับ ก็เช่นไอของแทยอนเนาะก็จะมีแค่ ธีมธีมเดียวนะก็ง่ายไปเลยนะไม่ต้องตัดสินใจอะไรแบบนี้นะครับผมอืมแล้วก็ แต่ละวงนะครับมันก็จะมีธีมต่างกันอย่างที่คลิปที่แล้วเราบอกไว้เนาะก็ตอนแรกเราก็เลือกธีมอะไรสมมุติเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผม เลือกเป็น ที ที เอส นะครับเป็น Sub Unit ของ Girl Generation เนาะ อ่ามีสามธีมนะครับซึ่งสามอันนี้ผมจะเลือกอันแรกเลยก็คือ Horror นั่นเองนะครับก็คือที่เป็นตัว B นะคนตรงกลางชื่อทิฟฟานี่นะครับบอกไว้ก่อนเนาะก็มีทิฟฟานี่อยู่คนนึงนะฮะที่ได้มา ซึ่งอันนี้ผมจะเลือกตามที่ผมต้องการเนาะไม่ได้เลือกตามจำนวนการ์ดนะครับผมโอเคเราเลือกธีมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาไป อัปเดตการ์ดนะฮะโอเคเราเลื่อนไปที่ Girl Generation นะฮะ อ่าแล้วก็การเรียงลำดับนะฮะมันจะเรียงตาม วงที่เขาเรียกว่าแบบวงที่แบบเกิดใหม่นะฮะก็เรียกภาษาว่าเดบิวต์เนาะสำหรับ ติ่งนะก็วันเดบิวต์ก็เหมือนเป็นวันที่ออกซิงเกิลแรกอะไรแบบนี้นะครับผมโดยมันจะเรียงตามวงใหญ่ๆก่อนนะครับผมแบบ หลายๆคนอาจจะรู้จัก Super Junior ใช่ไหมครับมันก็จะอยู่ข้างหน้านี่ นี่ไง Super Junior อ้าวอยู่ไหนวะ Super Junior นี้วงเยอะมากนะครับก็มันจะขึ้น Super Junior ก่อนเนาะจากนั้นก็เป็น Girl Generation นะครับแต่ว่าพวกที่เป็นแบบวงย่อยๆหรือว่าศิลปินเดี่ยวของที่อยู่ในวงนี้นะครับมันก็จะเรียงลำดับกันมาเลยเนาะ ก่อนที่จะขึ้นไปวงใหม่อะไรแบบนี้นะครับผมก็เลื่อนๆหาดูได้นะครับผมโอเคเราจะเลือก Girl Generation ที ที เอส นะครับโอเค เรามาเลือกที่การ์ดทิฟฟานี่นะตอนนี้ผมมีการ์ดมากมายเลยที่ต้องการจะอัปเดตนะอัปเกรดสิเออก็ตอนแรกนะครับเราต้องสวมการ์ดก่อนเนาะโอเคกด equip เลยนะครับผมโอเคตอนนี้ก็จะเป็นหน้านี้แล้วเนาะก็จะเห็นว่าเราสวมใส่การ์ดอยู่นะครับผม แต่จริงๆบางคนเขาใส่แล้วมันก็จะขึ้นเลยนะครับไม่ต้องสวมใส่ผมเหมือน เหมือนของผมก็ได้นะครับผมโอเคจากนั้นนะครับกดที่ power up ตรงนี้เลย จากนั้นมันจะขึ้นหน้านี้มานะให้เราเลือกว่าเราจะเอาการ์ดใบไหนใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ผมสุ่มเล่นๆนะ ก็เลือกได้เนาะ ก็กดตรง อ้าวทำไมออกกด power up ลืมนะ <laughs> ก็ถ้าใครจะยกเลิกสมมุติเลือกใบนี้ โอ้ยไม่เอาจะเปลี่ยนใบใหม่ก็กดซ้ำได้นะครับ มันก็จะออกไปเนาะ โอเค ตอนนี้ผมได้เขียนไปนิดนึงแล้วว่าการ์ดไหนซ้ำเยอะนะครับ อย่างแรกก็ใบนี้เลย แล้วก็ใบนี้ โอเคนะครับ โดยอัปเดตครั้งอัปเกรดครั้งหนึ่งนะครับ จะเออใช้การ์ดทั้งหมดสูงสุดได้ห้าใบนะครับ ผมจะเลือกลำดับไหนอะไรก็ได้เลยเนาะ แล้วคราวนี้มันจะมีเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับว่าแบบเออมีโอกาสที่จะผิดพลาดนะ อะไรแบบนี้ก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มี โอเค เดี๋ยวผมขอเลือกการ์ดแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค แล้วก็อันนี้ อืม อันไหนอีกว่า ไม่เจอนะ ต้องเลื่อนไปสักพักแหละถึงจะเจอนะครับผม โอเค อันนี้ ผมเลือกก็จำไม่ได้บ้างนะว่าผมเขียนอ่าอันนี้แหละ อันหนึ่งโอเค พอเราเลือกห้าอันแล้วนะครับผมก็กดที่คำว่า try เลยนะครับผมนี่ก็กด try เลยเนาะจึง นี่อัปเดตครั้งแรกเลยนะ <laughs> บอกตรงๆนะครับ แล้วคราวนี้มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ลุ้นนะครับว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะครับ โดยกดที่ power up จึกอ่าแบบนี้คือ success นะฮะก็คือประสบความสำเร็จเนาะมันจะบวกค่าเออ status ของการ์ดด้วยนะครับ โดย status ของการ์ดนี่จะมีอยู่สองอันนะครับ ก็คือเป็นรูปตัว S กับหัวใจเนาะรูปตัว S ก็คือจะเป็นคะแนนที่เราได้ ส่วนหัวใจก็คือ ถ้าสมมุติเรากดพลาดอะไรแบบนี้นะ มันก็จะฟื้นขึ้นเร็วขึ้นอะไรแบบนี้นะครับผม โอเคกด next อ่าก็ success อีกครั้งหนึ่งนะโอเค อ่า ถ้า fail นะ ก็เป็นแบบนี้แหละฮะ ท่านผู้ชม โอเค กด next ต่อนี่ แล้วก็ next อีกทีหนึ่งโอ้โห fail นะฮะ ก็อันนี้การ์ดใบหนึ่งฮะ มันจะมีระดับดาวทั้งหมด ห้า ดาวนะครับผมก็เลือกกันได้เนาะ ถ้าใครแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ ก็กด recommend ไปเลยเนาะ มันจะขึ้นมาให้เลยว่าจะอัพอะไรบ้างนะครับผม โอเค ก็อันนี้อัพได้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขออัพอีกสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวขอตัดคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพทิฟฟานี่อันนี้อีกใบหนึ่งนะครับผม ทำไมเดี๋ยวนะ Girl <laughs> ทำไมชื่อวงมันเขียนแค่ Girl วะ Generation ที ดี เอส ตกนะ สงสัยโอเค เดี๋ยวผมอัพการ์ดทิฟฟานี่อีกใบหนึ่งให้ได้ห้าดาวเหมือนนี้ก่อนเนาะ อันนี้ยังสี่ดาวอยู่เลย โอเคครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บนึงนะ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้อัปเดตทิฟฟานี่สองใบแล้วนะครับผมธีม horror ก็คราวนี้นะครับมันจะเปลี่ยนจากปุ่ม power up เป็นอัปเกรดนะครับผมก็อันนี้จะเป็นการนำการ์ดมารวมกันเพื่อเลื่อนขั้นนะครับผมจาก C เป็น B เนาะโอเคนะครับ ก็กดอัปเดตอัปเกรดนะครับ แล้วแล้วการ์ดอัพครับจะเลือกได้เฉพาะการ์ดที่เป็นระดับเดียวกันโดยมีดาว ห้า ดาวเหมือนกันนะครับผมก็มันจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะ fail นะครับผม โอเคก็ใช้ตังห้าพันลงเลย โอ้มีเครื่องค้างนะ โอเค อัปเกรด นี่แล้วเราก็จะได้การ์ด B มาครอบครองนะครับผม แล้วถ้าสมมุติเราจะอัพขึ้นมาอีกนะครับ ก็อัพมาอีกเนาะแล้วก็อัพห้าดาวให้ได้สองใบนะครับผมก็จะได้เป็นการ์ด A อีกนะครับผมก็ลำดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ตอนนี้เราอัปเกรดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาการ์ดที่อยู่ใน ที่ได้มาเมื่อกี้นะ แต่กดรับไม่ได้เนาะเพราะว่าที่กว้างเต็มอะไรแบบนี้นะครับผม โอเค กด get reward โอเค จึง โอ้ ได้คริสตัลนะฮะ Electric Shock โอ้โห ได้ ได้ได้แรงมาอีกแปดคือ เอ๊ะ ได้หัวใจ ไม่ใช่หัวใจสิ หูฟังมาอีกสี่อันคืออะไรวะ อันนี้ก็งงนะ งงกันไปอีก โอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละ เออ ก็มาอัปเกรดอะไรให้ดูนะครับผม โอ้ โอเค เดี๋ยวผมขอดูที่ว่างก่อนว่าได้มีเท่าไหร่แล้ว โอ้โห สิบเอ็ด เหลืออีกสิบเอ็ดใบเหรอ แสดงว่าต้องอัพอีกสักอันหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมเลือกก่อน เอาอะไรดี อืม เอาเป็นว่าไม่อัพแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะไปซื้อการ์ดให้ดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค ไปกดที่รถเข็นเลย จำได้ใช่ไหม โอเค แล้วก็ช่วงอยู่นะครับ อืม เป็นอีเวนต์อะไรนี้เนาะ โอเค ไปที่เลือกที่แพ็กการ์ดนะฮะ วันนี้ เมื่อกี้มีอยู่เท่าไหร่อ่ะ จำไม่ได้ เออ เหลืออีกสิบเอ็ดใช่ไหม นั้นเราซื้อเป็นแพ็คสิบแล้วกันนะครับผม โอเค ก็กดเลยนะครับ แล้วก็บ้า จริงๆอยากซื้อสามสิบอ่ะ มันลุ้นมากนะ เอาไว้ถ้ามีคลิปหน้านะ ก็ซื้อสามสิบให้ดูนะครับผม โอเค กดบายเลย แล้วคราวนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราตื่นเต้นอีกเช่นเคยนะฮะ นี่มาเป็นแพ็คเลยนะครับผม เอ้กดทัชเลย ว้าว โอ้โห ได้เลมาอีกแล้วนะฮะ โอ้โห มีการปลดล็อกนะฮะ เช็คนะฮะ ที่เป็นการ์ด B เนาะ เออ ก็เป็นการปลดล็อกขึ้นนะครับ ไม่เคยได้วงนี้ที โอเค อ๋อ ตอนนี้ card book ของเราอัปเดตเป็น B โอ้เยดีด้วย แล้วก็ได้ปลดล็อกใหม่นะครับผม โอเค ซื้อการ์ดสำเร็จแล้ว เราไปดูการ์ดดีกว่าเนาะว่าเรามีเท่าไหร่แล้ว โอ้โห ขึ้นมาเยอะอยู่นะ โอ้โห ก็สำหรับการ์ดที่มันจะก็คือจะเป็นการ์ดที่ เอ่อ มีระดับมากที่สุดเนาะ จะขึ้นอันแรกเนาะ อันนี้เป็น B หมดเลยเนาะ ขนลุกแทนนะ โอเค เอาเราต้องไปกดแบบนู้นสิ จะได้ดูกันง่ายๆ โอเค ออการ์ดนะครับผม ไปดูความอัพแบบความคืบหน้าว่าผมไปถึงไหนแล้วอะไรแบบนี้นะฮะ ฮัลโหลดกันไปนะครับผม เร็วสิ เฮ้ย โอเค ดูกันเลย นี่ผมได้ธีมนี้ครบแล้วนะ ของ T ที วี เอ็กซ์ คิว นะ อันนี้ถ้าชื่อเกาหลีก็ดงบัง ดงบัง ดงบังผมเรียกว่ามันมีสองพยางค์ท้ายแต่ผมลืมนะ ครับผม อ่า ต่อไป Super Junior นะครับ ผมกะว่าผมจะเก็บอันแรกเนาะที่เป็นขาวดำอันแรกนะ เออก่อนที่เป็นตัว S สีทองอันนี้แหละ อันนี้เนาะ ส่วน เออทำไมไม่บอกให้หมดเลยวะ ส่วนวงแรก B O A นะครับ จริงๆเรียกว่า B O R นะครับ ผมจะเก็บอันสามใบแรกเนาะ ต่อไปอันที่สองนะครับ ดงบังนะครับ จะเก็บสี่ใบแรกนะครับผม อันนี้ก็สิบเอ็ดใบแรก ซุปครับผม การ์ดเยอะมาก ส่วนคายูยอนนะครับ จะเก็บ น่าจะอันแรกเหมือนกันนะครับผม ต่อไปอันต่อไปก็ D and E นะครับ ก็สี่ใบแรกเหมือนกันนะครับผม M and D ก็สี่ใบแรกเนาะ อันนี้มีอันเดียว อันเดียว ส่วน Super Junior M นะฮะ จะเอาเป็นชุดแรกเหมือนกันนะครับผม อ่า เฮนรี่เราได้ครบแล้วนะครับผมก็เอาอันแรกกันแหละถูกแล้ว ส่วนโจมี่นะฮะนี่อ่านว่าโจนะครับผม เป็นภาษาจีนเนาะ ก็เอาสามอันแรกนะครับผม ส่วน Girl Generation นะฮะ กะว่าจะเอาธีมที่มีผมสีแดงอันนี้แหละครับ ธีมปาร์ตี้เนาะ เพราะว่าชอบนะ <laughs> โดยส่วนตัวก็เลยอยากได้เป็นพิเศษนะครับผม ต่อไปเป็น Girl Generation ที ที เอส ก็อันแรกอย่างที่ทุกคนรู้เนาะ อืม โอเค อันนี้ก็มีอันเดียว ส่วน SHINee เนี่ยแหละฮะ เป็นปัญหาเลยไม่รู้จะเอาอันไหนดีนะ ชอบหมดเลย มันแบบหลายธีมเกินนะ บางทีก็สับสนนะ เพราะว่า ชอบเพลงอ่ะ ส่วนใหญ่ชอบเพลงหนึ่งแล้วแบบ การ์ดที่ต้องการในเพลงนั้นไม่มีอะไรแบบนี้นะครับประเด็น เออ ต่อไปของแทมินนะครับ ก็กะว่าจะเอาอันแรกนั่นแหละครับ เพราะการ์ดเยอะเนาะ ส่วนจองยอนน่าน่าจะเอาเหมือนกันนะครับผม เอฟ เอ็กซ์ ก็เช่นอันแรก <laughs> ส่วน Ember Luna ก็มีอยู่อันเดียวเนาะ อ่า ต่อไปเป็น เอ็กซ์ โอ เค นะ ผมจะเอาที่เป็นสีดำนะครับ เริ่มตั้งแต่ใบที่เจ็ดนะครับผมจนถึงตัว S อันนี้เลย เพราะว่าการ์ดดีอยู่แล้วก็แล้วก็ชอบเพลงด้วยนะครับผม ต่อไป M นะครับ ก็ตั้งใจว่าจะเอาตั้งแต่ใบที่สี่ถึงใบที่หกเนาะ แต่ว่า <laughs> ดันเจ็ดถึงเก้าครบแล้วอะไรแบบนี้นะครับผม โอเค ต่อไปข้ามข้าม โอเค Red Velvet นะฮะ อันนี้กันนะว่าจะเอาอันไหน เพราะว่าชอบเพลงเพลงหนึ่งแต่ว่ากรณีเดียวกับ SHINee เลยครับผม แต่ว่าดันไม่มีการ์ดอะไรแบบเนี้ย เออ อืม โอเค หมดแล้วแหละ อ่า โอเค หมดแล้วนะครับผม ที่เหลือก็เหลือแบบธีมธีมเดียวแล้วเนาะ ตอนนี้ผมเก็บการ์ดได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ใบแล้ว เย้ ถือว่าเยอะอยู่นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมอัพการ์ดสักนิดนึงนะครับผม ให้การ์ดมันหายไปบ้างเนาะ แล้วอาจจะกลับมาแบบอลังการก็ได้ จริงๆไม่มีเวลาเล่นเลยนะครับ อันนี้เล่นแบบว่างก็เล่นพอให้หูฟังหมดเลยแบบนี้นะครับผม โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย